สวัสดีค่ะ 同学们好 สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเราซื้อมีน่าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราซื้อจะทบทวนคำศัพท์นะคะ ในบทนี้กันนะคะ ทบทวนคำศัพท์มีทั้งหมด 10 คำในวันนี้นะคะ และจะให้นักเรียนนะคะ ได้ทำแบบฝึกหัดนะคะ ต่อจากครั้งที่แล้วค่ะ ครั้งที่แล้วนักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดที่ 5 กันไปแล้วนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะ ก็จะทำแบบฝึกหัดที่ 6 นั่นเองนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนนะคะ นักเรียนคะดูสไลด์นี้กันก่อนนะคะ สไลด์นี้ออกเสียงว่าไงนะคะ ออกเสียงว่า快乐学汉语很好快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนนั่นเอง นะคะนักเรียนค่ะและชื่อบทของเราค่ะ ชื่อบทของเราก็คือคำว่า水果水果แปลว่าผลไม้นั่นเองนะคะ และจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้นะคะ คือให้นักเรียนได้ฝึก ออกเสียงนะคะคำศัพท์ได้อย่างถูกต้องตามหลักการออกเสียงนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือทั้งสองเล่มเลยนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ ก็จะมีให้ทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือแบบเรียนไปที่หน้า 35 และหน้าที่ 36 นั่นเองนะคะ จะเป็นคำศัพท์นะคะ จะเป็นการทบทวนคำศัพท์กันในวันนี้นะคะ หน้าที่ 35 และหน้าที่ 36 นะคะ35和36นะคะ 35 ค่ะ นักเรียนเปิดเจอไหมคะ หน้าที่ 35 ค่ะ ถ้าเปิดเจอแล้วเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกับเราซื้อเลยค่ะ ในหน้าที่ 35 นะคะคำศัพท์คำที่ 1 ค่ะคำนี้ค่ะ แปลว่าสับปะรดนั่นเองนะคะ ในภาษาจีนค่ะ ออกเสียงว่าไงแล้วนะคะ ออกเสียงว่าปัวหลัวเขินหาวปัวหลัว แปลว่าสับปะรดนั่นเองนะคะ นักเรียนลองออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อค่ะ ปัวหลัว เก่งมากค่ะนักเรียนคะคือต่อไปนะคะคำนี้ค่ะ แปลว่าแอปเปิลนั่นเองนะคะ มีใครจำคำศัพท์คำนี้ได้บ้างคะ แอปเปิลคือ苹果很棒苹果แปลว่าแอปเปิลนั่นเองนะคะ นักเรียนเราออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อนะคะ苹果เก่งมากค่ะนักเรียนคะต่อไปนะคะ อันนี้แปลว่ามะม่วงนั่นเองนะคะมะม่วงในภาษาจีนออกเสียงว่า芒果芒果นักเรียนเราออกเสียงตามเราซื้อนะคะ芒果เก่งมากค่ะนักเรียนคะ很棒芒果แปลว่ามะม่วงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ 4 นะคะ อันนี้คือมะละกอนั่นเองนะคะมะละกอออกเสียงว่าหมู่กวา หมู่กวาแปลว่ามะละกอนั่นเองนะคะ นักเรียนลองออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อนะคะ หมู่กวา เก่งมากค่ะนักเรียนค่ะหมู่กวาแปลว่ามะละกอนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำที่5แล้วนะคะ อันนี้คือ ส้มนั่นเองนะคะนักเรียนค่ะส้มนะคะ ในภาษาจีนออกเสียงว่าจีจือ จีจือนักเรียนออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามหลักซื้อค่ะจีจือ เก่งมากค่ะนักเรียนค่ะส่วนบ้างจีจือแปลว่าส้มนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะอีกหน้าหนึ่งนะคะคำที่6นะคะ หน้าที่36นะคะ อันนี้ก็จะแปลว่าสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะสตรอเบอรี่ออกเสียงว่าฉาวเหมย ฉาวเหมยแปลว่าสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ นักเรียนเราออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อค่ะฉาวเหมย เก่งมากค่ะนักเรียนค่ะคุณป้างชาวเหมยแปลว่าอะไรนะคะสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำที่7นะคะ อันนี้แปลว่ากล้วยหอมนั่นเองนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าเชียงเจียว เชียงเจียวแปลว่ากล้วยหอมค่ะ นักเรียนเราออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อนะคะเชียงเจียว เก่งมากค่ะนักเรียนค่ะ ต่อไปค่ะคำที่8นะคะ อันนี้คือแตงโมนั่นเองนะคะ แตงโมในภาษาจีนออกเสียงว่าชีกวา ชีกวา นักเรียนเราออกเสียงตามเราซื้อนะคะ ชีกวา เก่งมากค่ะนักเรียนค่ะเฮินป้างต่อไปค่ะคำที่9นะคะ อันนี้คือทุเรียนนั่นเองนะคะ ออกเสียงว่าหลิวเหลียน หลิวเหลียน นักเรียนเราออกเสียงตามเราซื้อนะคะ หลิวเหลียน เก่งมากค่ะนักเรียนคะหลิวเหลียนแปลว่าทุเรียนนั่นเองนะคะ และคำศัพท์คำสุดท้ายของวันนี้ค่ะ นี่คือเชอรี่นั่นเองนะคะ ในภาษาจีนออกเสียงว่าอิงเถา อิงเถานักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะอิงเถา เก่งมากค่ะนักเรียนค่ะอิงเถาแปลว่าเชอรี่นั่นเองนะคะ อันนี้เราได้ทบทวนคำศัพท์กันไปทั้งหมดกี่คำคะนักเรียนคะ10 คำนั่นเองนะคะ และเราซื้อนะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ลองทำกันด้วยนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้ก็จะเกี่ยวกับคำศัพท์ของผลไม้นั่นเองนะเดี๋ยวนักเรียนนะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปหน้าที่36ค่ะ หนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่36นะคะซาสือลิ่วและนักเรียนเปิดดูนะคะ ในหน้านี้จะเป็นแบบฝึกหัดที่6นะคะ ในแบบฝึกหัดที่6นี้นะคะ เขาจะให้นักเรียนนะคะ หานะคะผลไม้ที่ต่างจากพวกนะคะ แล้วเขียนชื่อผลไม้นั้นเป็นภาษาจีนค่ะนักเรียนคะเจ้าอีเจ้า ปิ้งเฉีย ชูผู้ทงอีหย่างเตอช่วยกว่า เขาให้หาผลไม้นะคะ ในรูปเนี่ยก็จะมีในแต่ละข้อเนี่ยนะคะมีทั้งหมด6ข้อนะคะ ในแต่ละข้อเนี่ยก็จะมีรูปนะคะผลไม้ที่แตกต่างอยู่1รูปนะคะ เช่นข้อที่1นะคะนักเรียนคะในรูปนะคะจะเป็นรูปของส้มนะคะจีจุหมดเลยนะคะ แต่แตกต่างอยู่ก็คือมีรูปของอะไรคะที่แตกต่างอยู่ในข้อที่1ค่ะ ก็คือ สับปะรดนั่นเองนะคะสับปะรดคือปัวหลัวนักเรียนก็หาคำศัพท์นะคะคำว่าปัวหลัวในข้อที่1นะคะ มาเติมในนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ส่วนข้อที่2ค่ะนักเรียนคะนักเรียนดูนะคะ ในรูปนะคะ มีรูปอยู่นะคะ นักเรียนคะและทีนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยก็ดูนะคะว่ารูปไหนนะคะที่มันแตกต่างจากพวกนะคะคือแตงโมนั่นเองนะคะแตงโมออกเสียงว่า ชีกวานั่นเองนะคะนักเรียนก็เอาคำศัพท์นะคะแค่ตัวจีนนะคะนำมาเติมในข้อที่2นั่นเองนะคะง่ายๆเลยนะคะอันนี้ฝึกสังเกตนะคะ ทีนี้ค่ะงานของนักเรียนนะคะก็จะมีแค่1งานเท่านั้นนะคะอยู่ในหน้าที่36ที่เราซื้อได้อธิบายเมื่อสักครู่นะคะให้หาผลไม้ที่ต่างจากพวกนะคะแล้วเขียนชื่อผลไม้นั้นเป็นภาษาจีนเท่านั้นนะคะง่ายๆเลยนะคะถ้านักเรียนทำงานเสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูปให้เราซื้อด้วยนะคะในไลน์ส่วนตัวเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะภาษาจีนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้ค่ะแล้วเจอกับเราซื้อมีหน้าใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ